เสียงประมือกับเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจครับพี่น้องครับคนจะงามงามน้ำใจใช้ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช้ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่เกิดนานคนจะรวยสินฐานใช้บันโตผู้ใดปบเมื่อประหันขอให้วิทย์หนีวิสินเถือกเลขงวดสีมากครับผม ผู้ใดนั่งเมืองซื้อ ปบซื้อเลขก็ขอให้ซุยหน้าซุยหลังอยู่หันละเด้อ
ไปไปพี่น้องเฮาไปตบหน้าธกส
เป็นยังคือสิไปตัวพอทกสเพิ่นบัดเนี่ย
เอาตบแล้วรวยเนาะตบแล้วก็ใส่หนี้มันก็มองตัว
โอ้ยแล้วก็สิว่าไปเนาะอ่ะ10 นิ้วผมวรชัยศรศิลป์ครับ ครับผม พยาบาลขอพี่จะได้เจ้าภาพเพิ่นมาให้ล่ำแม่ มักสาวเซยิน
พยาบาลนั่นละเจ้าภาพ
เนี่ย
<laughs> พยาบาลนั่นละเจ้าภาพ
เนี่ยอันแม่ท่องปัดอันเมียเราบ่สนะ เนี่ยผัวขอเพลงเมียขอล่ำบัดที่เหนียว
จะบ่เห็นบ่ไล่ซื้อเจ้าภาพเหย้าลาดฟาดอยู่จักไผเป็นไผล่ะ
พยาบาลว่ามักสาวเซยินมาคือคนละทางสอนทางก็ข่อยแต่บัดเนี่ย
เอาอีหลีบ่
แล้วมักสาวเซยินข่อยมักเมียเขาแม่
เอานั่งอยู่นี่แม่นเบิดละเมียเขาน่ะเจ้าบ่ทนเอาดอก
ใส่เมียเขาขอเสียงนะครับ
เฮ้ยเพิ่นบ่กล้าห้องแห้งเพิ่นย่านหมอลำผู้ชายมักเพิ่น
เมียไผกับสร้างเด้อมักอย่างเดียวเด้อพอดีเด้อ ขออนุญาตบาดคำครับพี่น้องครับมาสาเนี่ยจักหน่อยเนาะขออภัยกันหลายๆกันแล้วกันนะครับพุ่นไปงานอยู่พูนบุรีรัมย์ อำเภอแค้นดงนะครับมาหอดกระจวดขึ้นห่านโลดขออภัยหลายๆกันแล้วกันเนาะเอาบ่หลายกันแล้วกันพี่น้องอยากฟังลองฟังลำนะครับขอเสียงแค้นม้วนๆกันแล้วกันในช่วงนี้นะครับลำจกโยกจักหน่อยเขาสู่ทางในท่านนะครับให้ทางคุณแม่ท่องปัดนะครับเนาะเดี๋ยวมักเสาเสยินจะให้เด้อพ่อผู้ใหญ่เฮาพ่อผู้ใหญ่นางอยู่ใส่เนาะครับ เดี๋ยวเสียผ้ามักเมียเขาพร้อม <laughs> มักไปเบิดมักหอดผู้ยิ่งกินเหล้า ใส่ผู้ยิ่งกินเหล้ามีปะครับ เหล้าสีคือเหล้าขาว โอ้เหล้าสี
สีขาว
สีคักๆแต่ละนะแม่ กินเหล้าขาวเพราะไข่บาเนี่ยกินเหล้าสีเพิ่นบาเด้อเพิ่นบาเด้อได้ยินบอกเขาเจ้าซาเขาเจ้าลือ กินเหล้าสีละหมีเหม็น
มันบ่เหม็นเด้อหาเว้าเนาะ
เขาเจ้าซาดอกว่า ผู้ขาเด็กบอกเขาเด็กเคยดมมันจะเชื่อดอก เหม็นบ่เหม็นก็สิได้ฮู้แล้วเมื่อนี้อรัตนาสิเหม็นหรือบ่เหม็นละเมื่อนี้ โอ้ยพี่น้องครับน้ำแตกน้ำเตียนนั่นได้ไปใส่มาใส่อยู่เมื่อนี้ เมื่อนี้เป็นงานบุญอย่างพี่น้องคุณอรัตนาเพิ่นก็ได้เว้ากล่าวไปแล้วเนาะ รวบรัดตัดตอนเมื่อนี้ครับขอขอบคุณขอบคุณกันละกันพี่น้องผู้มาตั้งหน้าตั้งตาถ้าฟังลองฟังลำ โอละนอ ละเปิ้นเวินเอ้ยแก้มเจ้าเปิ้นเวิน ละเปิ้นเวินเอ้ยแก้มอรัตนานั่นเป็นสีเปิ้นเวิน หันมาหนีสาเกินยาสิเบิดแหงหลาย แล้วยาสิหาแต่ไล่กดส่งอ่อนแอนหรือหากดใส่แบนผู้เบาทั้งใด มาคือบอสนใจกันสายาแม่ อดสาเบามาแต่ดอกหัวคำหัวโน เกินว่ายากพะโลเนี่ยเมียน้อยนี่โก สั่งมาโก ตายหาแท่นอ นี่ โอ้ยละนอ นวลนวลเอ้ย ลูกฟอนใส่เสียงแคนสะก่อนเด้อทาแม่เด้อ ผู้สาวผู้เบาจิบเราจิบเบียร์ทาสะก่อนจะน้อยใจเสียผ้าจวด สลับสับเปลี่ยนกันไปฟังเพลงไปน้ำฟังล่ำไปพร้อม เอาใจพี่น้องสู้กูสู้คนสู้กรรมสู้ฝ่ายครับ แม่นว่าเดือนางและแม่นว่าเดือนางฟังอีกก่อนพี่น้องทั้งหลายผมเดี๋ยววราชัยเป็นหมอลำคูผู้ลังคนว่าพระเอกลำโม ลำโมคือโตละครเหลืองจักจักดอนดอนวงวงใหญ่ใหญ่ผมนี่เด้อเป็นหมอลำรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นเล่าเข้าหลังสื่อเสียยังบ่ดังปานใดแท้ดอกแท้ดอกพร้อมจะฝึกแต่ออกแต่ออกงานใหม่มาลำบ่มีแฟนประจำคือหมอลำใหญ่คนรุ่นใหม่นี่ระดับกลางๆซอยกระแดเด้อนางเด้อนางน้องน้องพี่พี่อนุรักษ์เด้อละแม่นของที่หายากความหายคนผู้เก่านั้นตายนั่นตายลังคนกระจอดกระจอดพระสังขารเล่าหอดเล่าหอดอยู่ตีทั้งลำบ่มีไผ่มานำสืบสานกันต่อพวกหมอลำเด้อละแม่นรุ่นพอรุ่นพอรุ่นยาตายง่ายเถ่ามาแล้วกะตายตามอัตภาพจังนั่นละจังว่าผมขอกราบขอกราบพวกหมู่ไทยเฮายาสิพากันเศร้ากันเปิดกันนายให้ก่อกายสืบสานจันลงบ่ได้คดได้โกงหากินด้วยปากเป็นอาชีพนอละแม่นหายากหายากของไผ่ของมันแล้วแต่พรสาหวันสาแวงแสงสองแล้วแต่ไผ่เด้อละแม่นสีปองสีปองหัวขีดปัญญาพอคนผมเกิดมาแล้วบ่ได้เลือกเกิดเลือกเกิดสิมีแต่ประเสริฐประเสริฐห่างห่างมีเกิดว่าเป็นผู้ดีกันเบิดไปทั่วคนเอ่ยคนมีผู้สัวผู้สัวนี่บ่หน่อยการหลายหาใจคนละสายละแนวละอย่างนี่ละเด้อมันต่างอาชีพของคนเกิดมาแล้วเพิ่งตนและดีกว่าหมู่เกิดมาแล้วคนเฮาต้องอยู่ ต้องอยู่ในอัตหิบ่ให้ไผดำหลีชีวิตจัดแจงเกิดมาแล้วคนเฮาต้องแข่งต้องแข่งกับโลกสงสารทางชำนาญปีเอาปีปากมันก็บ่ได้หากผิดผิดผิดของแต่ว่าคนเจ้าของอสมเฮาน้องพี่ฟังสาตีฟังสาตีฟังพวกหมอลำฟังสาตีฟังพวกหมอลำศิลปะประจำบ้านเฮานี่ดอกนี่บอกว่าเดี๋ยวมาจากนอกจากดอกของแต่โบราณอยู่ในภาคอีสานของเฮาแต่ปู่มีมานานเด้อละแม่นคบคู่แต่มือมีคนมีมาตั้งแต่โดนละภาษานี่พอคนอีสานของเฮานี่นอนี่นอเป็นเผ่าเป็นพันเรียกว่าใหญ่เกินกันของคนเผ่าอื่นตัวดาดเดินของโลกโลกาเพื่อนนั้นเว้าภาษาคือภาษาเล่าจำบะแดเด้อสาวฟังโขงสองฟังไหลมาตั้งนอละแม่นกะทังกะทังที่เบียดลงมาสองฟังโขงนั่นหน้าเป็นเล่าอ้อยต่อยเป็นส้นกลุ่มนอละแม่นบ่หน่อยบ่หน่อยได้พวกฟังลำมีไปหอดเวียดนามแถวกรุงไซงอนคือหมอลำนี่ก็มีอยู่บอนวังไทยกับลาวเหนือเด้อสาวเพิ่นเอิ้นขับร้องเพิ่นได้เอิ้นหมอร้องหมอขับหมอลำมือได้ฝนตกคำเสียงข้างเย็นหินภาษาถิ่นคือภาษาลาวภาษาถิ่นคือภาษาลาวจำมาแดเด้อสาวฟังโขงเฮาอยู่แยกออกมาเป็นหมู่ว่าลาวอีสานเป็นประเทศผู้บานไทยแลนด์แดนแต่งป้อนแยงแยงป้อนแยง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 กับนางน้อยนายผมเดี๋ยววรชัยเป็นหมอลำผู้หนึ่งเสียงนั่นเด้อเสียงลำห่าวตึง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 ในภาคอีสานเป็นหมอลำรุ่นหลานรุ่นเลนหลังหมูเฮียนกับปูพวกยาหมอลำเฮียนกับปูพวกยาหมอลำเพิ่นนั้นเขียนก่อนลำให้ท่องให้หาทางบ่ผลลีลาไปมาต่างๆวาดเดินยางวาดพรวาดแขนก็เป็นตาซ้อนแลนทางก่อนทางกาบทางกาบทางก็หยาบบ่หยาบบ่หยาบยอดนักประพันธ์นั่นก็คือดวงจันทร์หน่อยเฮานอแม่ อายาวอาจารย์เฮาประเทศใส่ดนตรีไปนำ พี่น้องครับผมลูกโยย้อนฟอนใส่ลำกลอนประโยคน้ำกัน อย่าประเด็นแม่เจ้าภาพเข้าประเทศนี้ เดี๋ยวเราพี่น้องศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานครับผม เพิ่นว่ามึงอีสานเฮานี่มีดีอยู่หลายอย่างเอกลักษณ์คาลำดำรงไว้คูอีสานฟังเสียงปีเสียงแค้นมันม้วนนะครับจะหน่อยเข้าสู่ทางลำนิทาน รักข้ามภพพรสเมรีวรชัยศิลปบทเป็นพระ ลุทเสนคุณอรัตนาดาเหลาสิเป็นเมรี เหตุการณ์ที่ท่านสิเป็นไปจะได้พี่น้องเดี๋ยวจะถามฟังเบิ่งกันเรากันเด้อมาเนี่ย เอาฮานี่เอาฮานี่ก็ฟังบทสอนลำก่อนมาสิบนจะขอเชิญชวนให้หมู่ญาติพี่น้องพี่น้องบอกฟังละวันละบอดีได้มือนี้ขึ้นสู่เวทีได้มือนี้ขึ้นสู่เวทีมีสีสันละกันก่อนมาเบาเชิญกูเขาได้สมองไหลเลียนยาได้มีบอลเพียนเลียนได้อย่าลงให้เป็นทางเรือละแม่นคงนงคงนงเอามาส่งมาเสริมเติมปัญญาเรียนไหลปานน้ำย้ำผมฟ้อนให้ไปสีน้อยนายละพันสั่งเทียมแม่เทียมแม่ยาได้เบ้อได้เบิ่งได้เบิ่งกับเรื่องลาบาดีได้เมื่อนี้ขึ้นสู่เวทีในเมื่อนี้ขึ้นสู่เวทีให้มาดีไปเพิดสู่แนวเดือเจ้าตั้งได้เชิญมาเข้าทางคู่ออปองให้เป็นทางเรือละแม่นของน้องของน้องจะมีของปองใดเพิ่นผู้ใดละมานั่งฟังเสียงเพิ่นผู้ใดละมานั่งฟังเสียงอย่าให้ดีสำเนียงเลียงลำจำแม่นจนมาแฟนลงยังว่าจะกับผมลำมวนให้สมคำเพิ่นยองให้มาปองซอยปองอุ้ยนันนานันนาให้สัตว์ได้ย่องได้ย่องอดังทั่วเมืองไทยให้มันใส่แต่ละแม่นเมียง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 กระเดียงสูงคุ้งป่าสัตว์หาจังไหลมายาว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 ดีละบ่ดอพี่น้องเอ้ยเอ้าเอิงเอ้ยเฮ้ยเอิงเอ้ยเอ้าเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ1 2 3 4ค่อยๆโยก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สัทธาจังไหลมายาวๆให้ผู้สาวน้อยแม่นนานอาหารละบานสื่นสู่คนจนจนละพี่เคยหมอแค้นสูงแต่นั้นเด้อละแม่นทางยาวทางยาวยาวลงทางเตย